มูลนิธิปอเต็กตึ๊งมอบของขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้พิการในงานวันคนพิการครั้งที่ ห้าสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิปอเต็กตึ๊งนำโดยนายวันชิตศิรศรี รองผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยนางสิริพรกระจ่างล่า ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทย หัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มอบกระบอกน้ำขนาด สอง ลิตร รวมทั้งหมด สี่พัน ใบ งบประมาณกว่า สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท เพื่อเป็นของขวัญและเป็นกำลังใจให้กับผู้พิการ เนื่องในงานวันคนพิการครั้งที่ ห้าสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารกีฬาเวสสอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ปี มูลนิธิได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาเท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตในอีกหลายๆทาง เพื่อให้เป็นองค์กรสาธารณกุศล ที่ช่วยเหลือประชาชนครบวงจรในทุกๆด้าน ดังปณิธาน มูลนิธิปอเต็กตึ๊งช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด